เราจะปั่นจักรยานเที่ยวอุทยานศรีสัชนาลัยใช่ไหม จักรยานสองเบาะนะเดี๋ยวเราจะบน แต่ว่าเราต้องไปตามแผนที่ ใช่ไหมแผนที่อยู่ไหนไม่รู้
ความผิด
อ๋อมีทอนผิดด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแผนที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน
ตรงนี้
โอเคนี่เราดูแผนที่แล้วนะ
27นะครับ
27
ครับผมเนี่ยแล้วเราเลี้ยวซ้ายก่อนถึงอาคารเนี่ย
ครับ
อาคารหลังนู้นนะ
ฮะ
เลี้ยวเข้าไป
ครับ
พอเข้าประตูปุ๊บเราเลี้ยวขวาเลย
ครับ
ผ่านประตูไปเลี้ยวขวาจะเจอวัดนางพญาหมายเลข4เนี่ย
ฮะ
แล้วก็ไล่ไปจนถึงหมายเลข1วัดช้างล้อม
ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าจะขึ้นบนเขาก็ต้องจอดรถไว้ข้างล่าง
อ๋อ แล้วเดินขึ้นไป
เดินขึ้นบันไดไป
อ๋อมีเขาด้วยเหรอ
มันอยู่บนเขาสองวัด
เขาเตี้ยๆใช่ไหม
ครับบันได 114ขั้น
อ๋อ 114ขั้นโอ้น่าสนใจป๊าด
เนี่ยถ้าเกิดขึ้นไปบนแล้วมันจะเดินมาหาหมายเลข8ได้ต่อเนื่องถึงกันได้
ครับครับ
แล้วก็ย้อนกลับไม่อยากให้ขึ้นตรงนี้เพราะมันจะเป็นเนินชัน
อ๋อ อ๋อมันจะไม่ไหว
นี่ไม่ไหวครับโอเค
โอเคครับผม
ก็มี 8 วัดอยู่ข้างใน
โอเค
ครับ
ครับผม นี่เดี๋ยวเราจะวัดกำลังนะวันนี้เราปั่นจักรยานชมเมืองนะเมืองเก่าศรีสัชนาลัย
เอ้ยเลี้ยวซ้ายนี่เหรอ
เรา
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องไหน อ๋อทางนั้นมั้ง เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะไม่รู้จะไปทางไหนก็ไม่รู้ นี่เมืองเก่านะดูเก่าจริงๆนะ
หันมาดูเราด้วย
ชมโบราณสถานนะ เนี่ยปั่นจักรยานเข้ามานะ ไปทางไหนบ้างก็ไม่รู้มีจุดจำหน่ายบัตรแต่ว่าช่วงนี้เขาบอกฟรีนะ
ไป
ปั่นจักรยานของเรานะ นี่มีจักรยานสองที่นั่งสองที่นะนี่ คนหลังนี่ช่วยปั่นบ้างเนี่ย
ขวาน
ช่วยปั่นด้วยนะ นี่เราก็จะปั่นกัน พ่อลูกพาเที่ยวอุทยานศรีสัชนาลัยโอ้นี่เนี่ย ของเก่านะของเก่าจริงๆเราจะไปตามทางนะ โอ้นี่
โอ้ทางไม่ใช่ง่ายนะ
ทางไม่ใช่ง่าย ก็เลาะไปตามทาง นี่ป้ายไหม อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตามทางนี้นะ โอ้ยระวังให้ดีนะ
เอาให้ดู
แต่ว่าเราเก่งอยู่
เฮ้ยมีวัวด้วย
ใช่อย่าตกคลองนะ
เออ
เนี่ย
ใช่
โอ้โหนี่
โอ้มันทางยากนะ ไม่ใช่ง่าย
นี่ แต่ว่าเราเก่งอยู่นะ โอ้โหพื้นที่ศิลาแลงเลยนะ เนี่ยทางเข้าประตูประวัติศาสตร์แล้วนะ ป้าทอนนี้เข้าเมืองเก่านะ โอ้โห ถ้ามีพบเลยเนี่ยทะลุมิติเลยนะ ทะลุมิติโอ้โหนี่ประตูปรางอะไรไม่รู้ซ้ายขวา ออกทางนี้นะ โอ้โห
โอ้ยเกิน
เกินเอาเข้ามาในอุทยานนะถ้ามีพบครับ โอ้โหเป็นป่านะ อันนี้วัดวิหารน้อยนะ
โอ้ยนกโคตรสวยอ่ะ
นี่ดูซาก
โอ้ยนกหางสวยมาก
หรือที่เราเห็นนี่เป็นกำแพงนะกำแพง รอบเลยนะ เนี่ยมันเป็นในเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนกำแพงเมืองสมัยโบราณนะ ที่ป้องกันข้าศึกลุกนะ ภายในเขาทำความสะอาดดีมากนะตัดหญ้าเรียบกริบเลยเป็นป่านะ เราจะขับวนไปเรื่อยเนาะ เพราะเส้นทางดีอยู่เงียบเงียบสงบฮะ เหมาะ คือไม่ร้อนนะอากาศเย็นนะต้นไม้เยอะ
ขวาหน่อย
หญ้าคานะอันนี้คือวัดหญ้าคา
อุ้ยต้นไม้สวยมากก็
อันนี้คือวัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปอ่านป้ายชื่อนะ
วัด ใช่ วัดน้ำแพร่ง
วัดหน้าแพร่ง
เออวัดหน้าแพร่ง
วัดหน้าแพร่งนะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราวิ่งวนเข้าทางกลางอุทยานนะ ตัดทำอะไรนะ โอ้โหดูโล่งโจ้งไม่มีใครนะ หรือว่าเราทะลุมิติมาแล้ว ดูข้างหลังเราก็ไม่มีคนนะ นี่สองพ่อลูกพากันเที่ยวอุทยานนะ
มีอยู่ข้างหน้าใหญ่เลย
โอ้โห
ข้างหน้าใหญ่เลย
เดี๋ยวเราเห็นข้างหน้าใหญ่มากนะ เดี๋ยวจะใกล้ๆแล้วจะถ่ายอีกทีนะคือวัดส้มเสี้ยวนะ ดูโอ้นี่เริ่มเห็น
โอ้สวยอ่ะ
โอ้โหนี่เจดีย์ใหญ่เลยนะเดี๋ยวเราต้องไปดูใกล้ๆว่าชื่ออะไรนะเพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นนะ
เขานี่ก็แบบยิ่งใหญ่
โอ้ข้างก็สวยนะเนี่ยดู
อุ้ยรากไม้แบบใหญ่อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะพาเดินเข้าชมนะว่ามันสวยงามนะ
ตัดสินใจว่าซ้ายหรือขวา
เราจะไปไหนก่อน ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะเราจะเข้าซ้ายเข้าขวาก่อนนะ
ซ้ายแล้วกัน
อ๋อต้องจอดรถจักรยานไว้ข้างหน้า แล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปนะอันนี้คือวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวดู
วัด
สวยงามไหม
อืม
โอ้วัด ช้างล้อมช้างล้อมโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะจอดเข้าตรงนี้ก่อนนะวัดช้างล้อมนะ เดี๋ยวเราจะเข้าเยี่ยมชมวัดช้างล้อมก่อนนะ ว่าสวยงามขนาดไหน โอ้นี่ดูความเก่าแก่นะแต่เรายังไม่รู้ประวัติมันขนาดไหนนะเดี๋ยวเราเข้ามาอ่านประวัติดูนะเดี๋ยวเข้าไปเดินดูชมข้างในก่อน โอ้โหยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก คือมันมีมูลค่าทางประวัติศาสตร์นะประเมินค่าไม่ได้นะ ขอบคุณมากนะที่ทาง กรมศิลปากรอนุรักษ์ไว้นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมต่อนะเนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวก็ อย่าหยิบจับอย่าทำลายนะเก็บรักษาไว้ให้นานๆนะ เพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์จริงๆดูเสาศิลาแลงนะเนี่ยมันมีรอยปูนเก่าอะไรต่างๆนะศิลาแลงสวยนะสวยมากเลยเรามาดูเสานะเอ๊ะสมัยก่อน มันปูนวะ เราก็ไม่เข้าใจนะว่าก่อนปูนตรงนี้มันเป็นส่วนผสมอะไรนะ เนี่ยมันยังมี หรือว่าของที่มันบูรณะก็ไม่น่าใช่นะเนี่ยศิลาแลงหรือจะมีปูนรอยแตกนะ เนี่ยอันนี้เนี่ยที่มันเขาก็กองไว้นะ โอ้ท่านนี้น่าจะเป็น ไอ้ที่เราเข้ามานี่น่าจะเป็นอุโบสถหรือเปล่าไม่รู้นะหรือแต่เสาหลังคาหายเนี่ยเขาบอกว่าท่านนี้น่าจะเป็นที่ ประทับของพุทธรูปนะ เขาน่าจะเอาพุทธรูปวาง นี่เรามาดูองค์พระปรางข้างหลังนี่ก็สวยโอ้โหสวยงามมากเลย นะยิ่งใหญ่มาก ดูความอลังการยิ่งใหญ่ของคนโบราณที่สร้างไว้นะ น่าภาคภูมิใจนะต้องเก็บอนุรักษ์ไว้ให้ดี สวยงามจริงๆเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมข้างบนนะ โอ้โห นี่ดู เขาเรียกว่าน่าจะเป็นรูปสิงห์นะสิงห์หรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ดูไม่ออกเนี่ย ช้างเสือกับช้าง อ๋อรูปช้างอ๋อเขาบอกเป็นรูปช้างเพราะตอนนี้งวงมันหายไปตามกาลเวลานะ เพราะว่ามันอาจจะถูกลมถูกฝนถูกแดด จริงๆเขาบอกเป็นช้างนะโอ้โหสวยงามมากเลย โอ้ดูข้างบนนะฮะข้างบนนี่ก็จะมีพุทธรูปแต่ว่าแต่ละองค์ก็เหลือแต่ รู้สึกว่าจะ บางส่วนก็ถูกทำลายไปนะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าถูกทำลายโดยฝีมือมนุษย์หรือว่าธรรมชาตินะ เนี่ยดูสวยงามมากเลยดู โอ้โห โอ้แก่มากนะ เนี่ยพื้นนี่เป็นศิลาแลงนะด้านตึบเลย เนี่ยโอ้นี่พระองค์เก่าเนี่ยเป็นพุทธรูปนะ เนี่ยอันนี้น่าจะที่เห็นน่าจะสมบูรณ์นะที่มีเศียรพระอยู่แต่องค์อื่นเศียรหายนะ โอ้โห ดูนะ เนี่ยเขาจะมีพุทธรูปตั้งวาง รอบฐาน พระเจดีย์นะเนี่ยโอ้โหอันนี้โอ้นี่ โอ้องค์นี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วเนี่ย ที่เห็นเนี่ยมีเกือบครบนะ อาจจะมีเสียหายนิดหน่อย นะโอ้ด้านหลังนี่รู้สึกว่า เอ๊ะแต่ไม่เราก็ไม่รู้นะว่าที่เห็นนี่มันเขา ทำขึ้นมาใหม่ไหมเศียรพระมาดูตรงนี้ดีกว่า ที่เขาเห็นที่เราเห็นนี่คือเขาบอกเป็นช้างนะ แต่ว่าช้างตัวนี้งาหายไปแล้วเพราะว่าอาจจะด้วยกาลเวลาหรืออะไรเนี่ยมันถูกทำลายไปนะ เนี่ยดู นี่รอบพระปรางโอ้โหยิ่งใหญ่นะผมว่าเนี่ย ดู นี่อันนี้ก็น่าจะเป็น โอ้เป็นรูปอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็นึกไม่ออกเนาะเนี่ยศิลาแลงหมดนะ เนี่ยตรงมุมนี้ก็จะเป็นช้างที่ตัวใหญ่นะ เนี่ยเชือกใหญ่เหมือนกันใหญ่ที่สุดน่าจะใหญ่ที่สุดมันก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกัน โอ้เนี่ยไอ้องค์นี้ผมว่าน่าจะสมบูรณ์นะดูมันไม่ค่อยมี ตรงไหน ถูกทำลายมากนะรูปทรงก็เหมือนจะสมบูรณ์แบบอยู่นะ หรืออาจจะมีการบูรณะหลายรอบนะแต่ว่าดูแล้วก็สวยงามดีสวยงามดี โอ้เนี่ยเดี๋ยวองค์นู้นเดี๋ยวจะไปองค์นู้นต่อนะ สุดยอดนะ เราจะพาเดินรอบอีกชั้นหนึ่งนะชั้นล่างนะจะมาดูรูปช้างล้อมเนี่ยคือ ตามชื่อวัดนะวัดช้างล้อมนะ โอ้โหถือว่าคนสมัยก่อนนี่เก่งเอาศิลาแลงมาแกะทำเป็นรูปช้างรูปอะไรเนี่ยได้นี่ถือว่าเก่งมากเนาะเนี่ยข้างในยังเป็น ศิลาแลงเป็นก้อนๆอยู่ในตัวช้างนะเห็นไหม เขาก็จะ ก่อสร้างแล้วก็จินตนาการ รูปมาให้เป็นช้างนะ ก็สวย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 งามมากสวยงามมาก เนี่ยรอบข้างก็จะมีเนี่ยองค์เจดีย์องค์พระอะไร เนี่ย แต่ตรงพื้นก็เป็นศิลาแลงอยู่นะเนี่ย ดูดิเนี่ย โอ้เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะน่าทึ่งคนสมัยก่อนนี่เก่งมากนะ เนี่ย ดูความยิ่งใหญ่อลังการนะ ชอบไหมโอเคไหม นี่คุณกิฟเขาบอกว่าสวยเขาถูกจะประทับใจนะ แสดงว่าเขาชอบสิ่งที่เป็นโบราณเนาะใช่ไหม
ฮะ
ชอบเป็นที่ของที่เป็นโบราณใช่ไหม
มาดูได้
มาดูได้แกบอกมาดูได้นะต้องอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน
อืมสืบต่อไป
ต่อไป ใช่ไม่ควรจะทำลายนะมาก็ให้ดูแต่ตามึงอย่าต้องของจะเสียนะ เขาบอกว่าวัดนี้สร้างก่อนสุโขทัยนะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่19ถึงต้น ศตวรรษที่20นะโอ้วัดช้างล้อมนะ ที่อุทยาน ประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เราจะพามาชมวัดเขาพนมเพลิงนะ แต่เขาบอกว่ามันต้องเดินขึ้นบันไดเนี่ยประมาณ100 กว่าขั้นนะ เดี๋ยวเราจะวัดกำลังเลยนะ แต่ไม่มีปัญหาแล้วเราขึ้นได้สบายฮะ ดูบันไดเป็นศิลาแลงเลยนะ ศิลาแลง เนี่ย บันไดขึ้นสูงพอสมควรนะต้องคน แข็งแรงงั้นนะถึงจะขึ้นได้นะดูบันได ยังไม่สุดนะไปอีกนะ นี่ขึ้นไปอีก ข้างบนแล้วนะ นี่ โอ้เหนื่อยเอาเรื่องนะ โอ้ เรามาเจอตรงนี้นะ น่าจะเป็นพระอุโบสถนะ ยังมี พระพุทธรูป ประธานนะอยู่ในพระอุโบสถอยู่นะโอ้ยังสมบูรณ์อยู่เลย เนี่ยพระอุโบสถก็ยังเหลือแต่เสานะ ราคาหายหมด ตอนนี้เราอยู่บนเขานะ เขาเรียกว่าเนินหรือเขาไม่รู้ สูงกัน เนี่ย โอ้ เนี่ย ทางเนี่ย พระประธาน โอ้ อยู่ได้มาหลายปีแล้วเนี่ย นะ สวยงามนะ เขาบอกว่าสร้างก่อน สมัยสุโขทัยนะ โอ้ สวยงามนะ อันนี้ก็พระเจดีย์ที่อยู่ ด้านหลัง พระวิหารเมื่อกี้นะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่สมบูรณ์เหมือนกัน ตรงยอดอาจจะเสียหายหักไปนิดหน่อย เก่งนะคนโบราณสมัยก่อน บันไดเขาก็ทำจากหินนะเนี่ย โอ้อันนี้ก็อะไรเนี่ย โอ้คนเข้าไปกราบไหว้นะ เดี๋ยวจะขึ้นเข้าไปดูหน่อยนะโอ้บันไดขึ้นได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ มันน่าจะไปลงอะไรสักอย่างเนาะเราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดเขาสุวรรณคีรี อีก100 เมตรนะ นี่ขึ้นทางนี้ ขึ้นไปชมความงามก่อน เส้นทาง มันเป็นเส้นทางดั้งเดิมจริงนะเนี่ยเป็นศิลาแลงเนี่ยสองข้างทางก็เป็นป่านะ ป่ารกทึบเลยนะ แต่ตอนนี้ นักท่องเที่ยวอยู่ไหนหมดเนี่ยมีเราอยู่คนเดียวนะ แต่ว่าอากาศเย็นนะต้นไม้เยอะนะร่มรื่นเย็นสบายนะ วัดเขาสุวรรณคีรี โอ้เดินขึ้นแล้วครับ เนี่ยนี่ทางขึ้นนะ เห็นพระธาตุ ข้างหน้าไหมฮะนั่นแหละ จุดเป้าหมายของเราที่เราจะไปเนี่ย ทางขึ้นสุดยอดนะ โอ้โห สวยงามนะ องค์ใหญ่มากเลย โอ้ เดี๋ยวจะขึ้นไปชมนะ เหมือนเป็นไง สวยงามจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆกันนะ ว่าเป็นยังไงนะ โอ้กำแพงนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นดั้งเดิมหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นการบูรณะใหม่นะ แต่ว่าพระองค์เจดีย์เนี่ยน่าจะเดิมๆจริงๆนะ ดู มันมีเสาหลักรั้วนี่จะเป็นรั้วเดิมๆนะ ที่คงค้างเหลืออยู่นะดู นี่ไหม เดิมๆนะ ดู โอ้ อันนี้ น่าจะเป็น วิหารเล็กๆข้างๆนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงพระธาตุนะนี่ประตูทางเข้านะ โอ้มี องค์ เทพอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้นะองค์เทพอะไรเหลือแต่ลำตัวนะ นี่เราเข้าไปในภายในนะ โอ้โหนี่ดู เจดีย์สวยงามนะ คู่กับอันใหญ่นะ นี่ถ้าเรามาดูกำแพงนะมันเป็นกำแพงทึบนะ เนี่ยเขาจะเป็นแผ่นๆอ๋อเดิมก็จะมีอย่างนี้นะทำเป็นสำเร็จแต่ว่าเวลาผ่านไปนานนะมันก็อาจจะผุ พังเหมือนเรื่องโบขึ้นมาแต่เดิมๆมันเป็นแผ่นทึบนะ แผ่น เนี่ย มันเป็นเนินเขานะทางนู้นก็เป็นพื้นที่ราบนะเป็นชุมชนนะ อ๋อนี่อะไรเป็นเขาเล็กๆนะแบบนี้ นี่เนี่ย นี่มีก้อนหิน ใหญ่นะ เดิมๆเนี่ยแล้วเขาก็สร้างกำแพงต่อเลยนะเขาไม่ให้ทุบหินออกนะ เขาวางทับเลยต้องทับซ้อนเลย โอ้โหเก่าจริงๆเราเดินออก นี่ดู หลังคายังเป็นแผ่นศิลาแลงอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แต่มันอาจจะหักไปบางส่วนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรง พระเจดีย์ใหญ่นะต้องไปขึ้นด้านหน้านะนู่น เราจะขึ้น บันไดไปชมพระเจดีย์นะ ข้างบนนะ โอ้โหตรงลานนี่ก็กว้างนะฐานตรงนี้ เขาบอกฐานนี้มี5ชั้นนะ นี่ชั้นที่1ชั้นที่2 3 4 5 5ชั้นนะ เนี่ยจะเป็น ฐานเป็นชั้นไปนะ โอ้โหนี่ ข้างบนสุดนะ โอ้โห ยิ่งใหญ่นะ ดู แล้วก็จะมีรูป เนี่ยไม่รู้รูปอะไรนะดูไม่ออกตอนนี้ โอ้โหดูยิ่งใหญ่มาก นี่เมื่อกี้พระเจดีย์เล็กที่เราไปเดินก่อนหน้านี้นะ แต่นี่องค์เจดีย์ใหญ่นะที่อยู่ ด้านหน้านะ ยิ่งใหญ่มหาศาล น่าจะสูงได้ประมาณสัก 20-30 เมตรนะ ถ้าจากฐานน่าจะ3 40 50 เมตรไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เป็นแสดงว่าพื้นตรงนี้เป็นหิน แล้วเขาก่อสร้างวางบนหินนะมันถึงแข็งแรงฐานแน่นนะ ไม่ต้องลงเข็มอะ คนโบราณสมัยก่อนเขามีความรอบรู้เรื่อง การก่อสร้างนะ ที่จะวาง ฐานเจดีย์ให้อยู่ได้เนี่ยเพราะศิลาแลงมันหนัก เนี่ยดูดิ มันก็เหมือนเสาเข็มธรรมชาตินะ น่าจะโอ้โหหลายหมื่นตันนะมั้งเลยผมว่าคิดชั่งน้ำหนักนะ มันถึงรองรับตัวพระธาตุได้นะ โอ้เก่งจริงๆคนโบราณนะดูเป็นหิน ไม่ใช่หินศิลาแลงนะเป็นหินบะซ้อหินชั้นหินอะไรสักอย่างนึงนะ แต่ดูแล้ว ตรงนี้คือฐานเดิมๆนะเนี่ยผมดูแล้วไม่ใช่ที่ บูรณะใหม่นะเพราะว่ายังมีพวก เหมือนปูนอะไรไม่รู้เขาฉาบไปแล้วมันแตกนะเนี่ยข้างในก็เป็นหินศิลาแลงนะ ยิ่งใหญ่ ใหญ่โตมโหฬาร เนี่ยเมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจากนู่นนะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางเดิมนะ ตอนนี้เราเดินรอบแล้ว ผมว่าใครมีโอกาสแวะมาชมได้นะมันเป็นประวัติศาสตร์เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะ สิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้เราควรจะมาชื่นชมนะความสามารถความยิ่งใหญ่ของคนบรรพบุรุษของเราสมัยที่เขา เจริญรุ่งเรืองแล้วเขาทำทิ้งไว้ให้ลูกหลานดูนะ เดี๋ยวเราก็ เดิน ทางกลับทางเดิมนะ นี่ทางลงชันนะ ก็คงต้องมีกำลังขาพอสมควรนะถ้าจะเดินได้ขนาดนี้นะ ต้องค่อยๆนะมันเป็นศิลาแลงเก่านะ เดี๋ยวมันจะชำรุด ตอนนี้เราก็ปั่นมาครึ่งทางแล้วนะ ชม สิ่งสวยๆงามไปละ น่าประทับใจจริง ผมเชิญชวนนะถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชมนะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย สวยงามจริงๆฮะ ตอนนี้เราพามาชมวัดเจดีย์7ยอดนะ อยู่ตรงข้ามกับวัดช้างล้อมเมื่อกี้
เจดีย์7แถว
นะเอา7แถวพูดผิดนะวัดเจดีย์7แถว7แถว7ยอดก็เหมือนกันนะฮะไม่ต่างกันใช่ไหม นี่ไกด์ของเราไกด์ของเราก็ย่องก็แย่งอยู่นะ
ไกด์อะไร
นี่ดูกำแพงนะกำแพงโบราณเนี่ยมันจะเป็นทึบเนี่ยนะเป็นศิลาแลงหมดนะแล้วเขาก็จะมีศิลาแลงว่างข้างบนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราเข้ามาในวัดแล้วนะสภาพสวยๆนะ โอ้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ เพราะยอดเจดีย์ยังอยู่นะบางจุดยังอยู่นะ เสียหายนิดเดียวเดินเข้าไปชมนะไปไหนก่อนโอ้โหนี่เข้าไปในบริเวณ วัดนะโอ้เจดีย์มันเจดีย์เยอะนะวัดนี้ โอ้น่าจะเป็นเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ อะไรครับ หรือเขาอาจจะเอากระดูกของบรรพบุรุษที่ เขาศรัทธาหรือ ผู้มีบารมีนะมาฝังไว้ตรงนี้นะเดี๋ยว เต็มเลยนะเนี่ย เจดีย์ใหญ่ด้วยนะเนี่ยดู เนี่ยทรงเจดีย์ยังสมบูรณ์อยู่นะ โอ้หนูเนี่ย ยังไม่ถูกทำลายนะยังสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ นี่เห็นไหม ใหญ่นะแต่ละองค์เจดีย์เนี่ย มีความยิ่งใหญ่อลังการนะ วัดเจดีย์7แถวนะตรงนี้ โอ้นี่ลึกเข้าไปนะมองกี่แถวกี่ชั้นเนี่ยอ๋อ7แถวจริงๆด้วย ตามที่เขาบอกนะ7แถวแถวไหนแถว1 2 3 4 5เอ๊ะทำไมนับได้5เขาบอก7แถว โอ้ดูรากไม้ เนี่ยดู โอ้ดูตรงพระปรางที่สวยนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อนนะ น่าจะเป็นพระอุโบสถนะตรงนี้เหลือแต่เสานะ แต่เสาดั้งเดิมนี่ใหญ่มากนะ เนี่ยเดิมจะเป็นเนี้ยมีปูนอยู่แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น ที่เขาเอามาใหม่มันล้มแล้วอาจจะมาก่อใหม่นะ แต่เนี่ยคือน่าจะเป็นเสาเดิมๆนะถ้าดูแล้วเนี่ย มันจะมีรอยปูนเก่าๆอยู่นะแต่มันกระทบกระเทาะหมดแล้ว ตามกาลเวลานะ แต่องค์พระเจดีย์นี่ค่อนข้างเกือบสมบูรณ์นะ แค่ยอดหักไปนิดหน่อยเอง องค์แทบจะสมบูรณ์เลย โอ้นี่เจดีย์ข้างๆ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นฐาน ที่วางพระนะพระประธานนะน่าจะเป็นโบสถ์นะตรงที่เรายืนเนี่ยน่าจะเป็นโบสถ์นะตรงนี้ แต่ว่าหลังคาไม่มีละเหลือแต่เสา เนาะน่าจะมีองค์พระเจดีย์อยู่ด้านหลังโบสถ์นะ รอบๆโบสถ์ก็จะมีเจดีย์ล้อมหมดเลยนะล้อมรอบหมดเลย โอ้ ยอดแหลมตรงนั้นยังอยู่ครบถ้วนนะแหลมเปี้ยวเลยนะอันนี้ ยังรักษาได้ดีนะ นี่ดูองค์เจดีย์แต่ละองค์นะ น่าจะฝังกระดูกของบรรพบุรุษไว้นะ นี่องค์นี้ก็สวยนะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียว แต่ผมตั้งแต่เดินมาที่ผมเห็นยอดเจดีย์เนี่ยที่สมบูรณ์ที่สุดนะน่าจะอยู่ครบถ้วนเนี่ยแหลมเปี้ยวเลยนะตรงนี้ สวยงามเลย โอ้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดูแลดีนะผมว่า ก็ตัดหญ้าสวยคือ เดินสะดวกฮะเดินง่ายฮะไม่ลำบากเลยฮะ ไม่ลำบากเลย เดินเดินไปแล้วก็เหมือนว่าเราเอาตัวมาอยู่ ย้อนอดีตนะ โอเคเราเดินครบถ้วนนะเดี๋ยวเราก็จะเดินออกกันนะ โอเคสมบูรณ์แบบสำหรับวันนี้ เนี่ยสวยงามมาก เนี่ยที่เราปั่น ชมอุทยานนะ นี่อันนี้คนปั่นนะหรือคนซ้อนก็ไม่รู้
คนซ้อน
คนซ้อน ไปกันต่อ เนี่ย ประวัติศาสตร์ จริงเลย โอ้นี่ มีเด็กน้อยยืนขวางทางด้วยเด็กน้อยเรา นี่เราจะข้ามมาชมอันนี้วัดอะไรเนี่ยไม่เห็นมีชื่อนะ แต่เราก็ดูแล้วก็สวยนะดูไปดูพระเจดีย์ใหญ่ตรงนี้ดีกว่า สวยงามนะ นี่ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาตรงนี้ก่อน อ๋อนี่ก็น่าเป็นพระวิหารเหมือนกันนะ แต่มาชม ได้สวยเหมือนกันนะตรงนี้ แต่วัดที่เราเห็นนี่มันจะเรียงกันนะเมื่อกี้เราไปอยู่วัดนู่นนะมันก็จะเรียงมาเรียงมาเรียงมานะ อ๋อนี่คือวัดนางพญานะวัดนางพญา นะรูปทรงเดิมๆเป็นอย่างนี้เขาบอก เนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็นนี้ นี่เราเข้ามาภายใน พระวิหารแล้วนะ อ๋อน่าจะเป็นโบสถ์เนาะมันมีไอ้นี้ด้วยพระสีมาด้วย นี่มาดู พระเจดีย์ตรงนี้อันนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ เห็นไหมยอดแต่ยอดหักนิดหน่อย นะยอดตรงนี้ถูกทำลายหมดแล้ว รู้สึกว่ารั้วนี่จะ ผุก่อนไปตามกาลเวลานะ แต่พระเจดีย์ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ ผมว่าน่าจะ 70-80% น่ะที่สภาพยังอยู่นะเหลือแต่ยอดที่อาจจะถูกหักไปนะ อันนี้คือกำแพง เดิมๆนะที่เขารักษาไว้เนี่ย เหลือเท่านี้แหละเขาเลยทำราคาไว้นะ เนี่ยเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะ โอ้โหนี่ทำยิ่งใหญ่นะเนี่ย แล้วเขาก็ทำขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเดิมดั้งเดิมอะกำแพงจะเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งไอ้ที่เหลือเนี่ยก็คือมันเหลือแต่เสานะแต่เดิมๆที่เป็นกำแพงเนี่ยอันนี้ยังเหลือร่องรอยของเดิมๆอยู่นะจะเป็นกำแพงหนาทึบใหญ่นะ เนี่ยเราไปชมใกล้ๆดูว่าเป็นไงนะ เนี่ยของเดิมๆเลยไหม นี่กำแพงโหเป็นแผ่นใหญ่นะ เนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคงจะยิ่งใหญ่มากผมว่า นะดูแล้วน่าจะอลังการนะ เดิมๆเลย น่าจะเป็นห้องทึบอะ แต่ตรงเนี้ยน่าจะเป็น วิหารนะได้จะมีพระ พุทธรูปตั้งไว้แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นองค์พระเจดีย์ โอ้โหร่องรอยประวัติศาสตร์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่จริงๆนะ มองไปชมไปเพลินนะผมดูแล้ว ถ้าใครที่ชอบประวัติศาสตร์ น่านะผมว่าน่ามาเยี่ยมชมมาก แล้วก็จะรู้อะไรเยอะแยะนะ ว่าบรรพบุรุษของเรา ยิ่งใหญ่จริงๆ เดี๋ยวผมให้ชมดูกำแพงนะกำแพงดั้งเดิมนะ ซึ่งจะมีรอยดั้งเดิมอยู่และข้างบนก็อาจจะถูกทำลายไปบางส่วนนะ อาจจะด้วยธรรมชาติน้ำลมไฟนะ แต่ที่เห็นฐานข้างล่างนี้น่าจะเป็นฐานเดิมๆนั่นเนี่ย อันนี้ตรงมุมนะเขาจะทำไว้ เป็นรูปทรงประมาณนี้ กำแพงนี่หนากันนะหนาเป็นเมตรเลยนะฐานน่าจะ2 เมตรอะ เพื่อให้มันยึดตัวแน่นนะ แสดงว่าวิศวกรสมัยก่อนนี่เก่งนะออกแบบได้เก่งมากเลย นี่เราออกมาจากบริเวณวัดแล้วนะ วัดนางพญา เนี่ยสวยๆนะวัดนางพญานะเนี่ยเรียงกัน7 วัด ตอนนี้เราก็เยี่ยมชมไปแล้วกี่วัดนะประมาณ 4-5 วัด ได้เนาะจะได้นะ แต่ว่าอาจจะมีอีกหลายวัดแต่ว่าเราก็คงไม่มีเวลาแล้วฮะ เราชมเฉพาะวัดใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะ ด้วย จักรยานของเรานะครับจักรยานห่างจักรยานห่าง เดี๋ยวเราจะออกจาก อะไรวะนะประวัติศาสตร์นะออกจาก ไอ้ปัจจุบันนะประตู
ลำลง ประตูลำลง
ดำลง รู้สึกว่า โอ้โห โอ้โหเราออกมาแล้วครับ โอ้โหเราเจอโลกปัจจุบันแล้วครับ เมื่อกี้เราอยู่ในอดีตนะ นี่ออกจากประตูให้พบมาแล้วนะ ตอนนี้เรามาอยู่ปัจจุบันแล้ว โอเค